สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Man See Car อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแมนจะพามาดูพี่ใหญ่สุดของ Raptor นะครับ ก็คือเจ้าตัว Ranger Raptor คันนี้นะครับ แต่คันนี้ผมต้องบอกก่อนเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ นะครับผมสำหรับ ถ้าท่านไหนไม่อยากได้เครื่อง สามพัน เบนซินนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับผมสำหรับเจ้าตัว Raptor ภายนอกที่ดูดุดันอย่างนี้ แล้วก็ ใช้เครื่องดีเซลแบบประหยัดนะครับผม ก็ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทอ่าตัวนี้ยังไม่รวม สีนะครับผมตัวนี้สีพิเศษด้วยเป็นสีเทานม แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีส้มนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ตัวใหม่ของ Ford เรา อ่าตัวนี้นะครับเรามาดูภายนอกกันเลย อ่าถ้าเราไม่บอกว่าเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ทุกคนก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมครับ เพราะว่าภายนอกของเขาก็คือเหมือนกับเป็นเจ้าตัว สามจุดศูนย์ แทบทุกอย่างเลยก็คือนี่เลย กระจังหน้า เป็นแบบ FORD นี่เลย เป็นหน้า Raptor อย่างนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ด้านบนตรงนี้ครับผมเวลาเราฉีดน้ำตัวนี้เขาก็จะปัดทำความสะอาดตัวเลนส์กล้องด้าน ด้านหน้าด้วยนะครับ นี่ แล้วก็จะไปเซ็นเซอร์รอบคันตรงนี้ครับผมด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ตรงข้างล้อก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะผมมีระบบพวก Adaptive Cruise Control Sensor Stop and Go แล้วก็ เราก็มาดูด้านข้าง นะด้านข้างตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับผมเป็นไฟตัว C นี่ตัวนี้ก็ยังเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับผมตัวตัวเดิมครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลย ก็ยังให้มาอยู่นะครับผมสำหรับเจ้าตัว ไฟตัวนี้อ่าเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวลูกแก้วตรงเนี้ยเราก็เลี้ยวไปด้วยอ่าลำแสงนั่นเอง นี่ฮะ ตัวฝากระโปรง ตรงนี้นะครับผมเขาทำฮูดมาเพิ่มความดุดันนะครับผมของเจ้าตัวรุ่นใหม่ นี่สวยมากๆ ข้างนอกทำไม่ค่อยได้นะ ตัวนี้ไม่เนียน คิ้วล้อตรงนี้ครับเขาก็มีมาให้นะครับผมเป็นขนาด สามนิ้ว สามจุดห้า เนี่ยครับมันจะยื่นออกมาตรงนี้ แม็กยางของคันนี้นะครับผมก็เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับผมขนาดนี้เลย สองหกห้า ทับเจ็ดสิบอ่าก็ยังเป็นยาง เอ ที ของตัว บี เอส Goodrich นะครับผมอ่าก็เป็นสัญลักษณ์ของ Ford เราลายเซ็กซี่อย่างนี้ก็คือ สำหรับเจ้าตัว Raptor เท่านั้นนะช่วงล่างตัวนี้ก็ผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็น one link coil spring ครับผม บวกกับเจ้าตัวโช้คฟ็อกโอ้โหช่วงล่างนี่คือช่วงล่างของ Everest นะครับผม อ่านุ่มนวลแน่นอนแถมยังเป็นโช้คฟ็อกอีกต่างหาก สุดยอดจริงตัวนี้ นะเรามาดูภายในกันนะครับ นี่ภายในเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้น เราก็มาถึงภายในของเจ้าตัว Raptor สองจุดศูนย์ ของเรานะครับผมอ่าภายในนะครับ นี่เลยเรามาถึงอย่างแรกที่ต้องเห็น เบาะครับผม เป็นเบาะหนัง นี่ผสม นี่ Alcantara ด้วยตรงนี้ นี่ ก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลย Raptor นะครับผมสีส้ม ตัวอักษรสีส้มแล้วก็ตัดสีส้มด้านข้างครับ ก็เบาะตรงนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า แถมยังเป็นแบบ bucket seat นะก็คือเหมือนแบบเบาะคนขับเครื่องบินอย่างเงี้ยครับ เข้ารูปกระชับครับผม firm นี่เดี๋ยวเราขึ้นกันในรถเลย ในรถนะครับผม พวงมาลัย เริ่มกันที่พวงมาลัยเลย พวงมาลัยตัวนี้ครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะของทุกรุ่นอยู่แล้ว ผมต้องบอกอย่างนี้เลย นี่พิเศษ Raptor นะครับผมตัวอักษร ตรงนี้ก็เป็นอ่าตัวที่บอกว่าพวงมาลัยเราอยู่ตรงไหมเวลาเราไปออฟโรดครับผมอ่านี่ตัวนี้ก็มีอ่า paddle shift มาด้วยเป็นเหล็กนะแก๊ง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 อย่างนี้เลยฮะเราบวกลบได้เลยนะมันมากคันนี้ ก็นี่มีระบบความปลอดภัยมาให้นะครับผมพวก lane keeping adaptive cruise control แบบ stop and go นะครับผมมีมาให้พวงมาลัยแบบ multifunction อ่าเพิ่มเสียงลดเสียง นี่รับสายวางสายเลือกหน้าจอได้จากตรงนี้เลยครับผม ปรับแต่งหน้าจอนี่เป็นหน้าจอแบบของ Raptor นะครับผม หน้าจอ Raptor ก็จะมีตัวนี้เลย เนี่ยบอกแบตบอกน้ำมัน นี่ แล้วก็พวกนี้ฮะ นี่นี่นี่หน้าปัดต่างๆ เป็นดิจิตอลสวยงามมากๆครับ นี่ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดให้ โหมดต่างๆ ให้เป็นโหมด normal โหมดปกติ โหมดถนนลื่น โหมดลากจูงไงครับ แล้วก็โหมดออฟโรดมีหมดเลย เนี่ย เดี๋ยวผมหมุนให้เร็วๆ นี่ โหมดบาฮาโหมดล็อกมีหมดครับผม อันเนี้ยเราไม่ต้องปรับสองขับสองขับสี่เราไม่ต้องเปลี่ยนเองนะ เขาจะเปลี่ยนไปตามโหมดของเขา อัจฉริยะมากๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็หน้าจอ ก็ Sync โฟร์ เอ สี่ ก็คือเชื่อมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลยตัวนี้ทัชสกรีนเข้าไป เรามาพูดถึงตัวคอนโซลหน้ารถนะครับผม ตัวคอนโซลตัวนี้ อ่า ตรงนี้จะเป็น Alcantara นะ เนี่ย โอ้หรูมากๆนะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ Kevlar นิดนึง แล้วก็ที่วางของ นี่ ตัวช่องต่างๆ ก็สีดำตัดสีส้มอย่างนี้นะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของ Raptor ก็ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังหมด นี่ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยครับตัวนี้มีหมดเลย พวกปลั๊กฟงปลั๊กไฟนะครับผม ยู เอส บี ซี ยู เอส บี มีหมดครับ แล้วก็นี่เลย หัวเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ตัวนี้นะครับผม มีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะก็อันเนี้ยมันดียังไง มันดีตรงที่เราสามารถนี่ใช้เป็นตัวเข้าจอดอัตโนมัติได้ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้ไวขึ้นนะครับ แบบอัจฉริยะมากขึ้นนะครับ นี่เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าครับผม อันนี้ก็ถ้าใครอยากใช้ก็เป็นเหมือนแบบว่า start stop อย่างเงี้ยครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเปิดกัน <laughs> ตัวนี้ก็เป็นออฟโรดนะครับผม นี่กดไปปุ๊บมันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้เลย เห็นพวงมาลัยทิศทางพวงมาลัย เห็นลมยาง เห็นเครื่องยนต์ขับสองหรือขับสี่อยู่นะมีให้ครบครับตัวนี้ นี่ wireless charger มีให้ครับตัวนี้ ภายในนี่เรามีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะ ถึง หก จุดเท่านั้น นี่ หก จุดเลย เราไม่ต้องไปเจาะตัวรถเพิ่มนะ ถ้าใครอยากไปต่อ winch ไปต่ออ่าตัวสปอตไลท์ด้านบนนะครับนะเราไม่ต้องไปเจาะ เราแค่เอาสายมาเสียบปึ๊กที่หน้ารถ ก็ดูได้เลย เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพามาดูที่ใต้ฝากระโปรงรถของ Raptor สองจุดศูนย์ และ สามจุดศูนย์ แตกต่างกันยังไง อ่า โอเค ภายในก็เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูภายนอกต่อครับ ก็ด้านข้างนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดเหล็กนะครับผมของตัว Raptor นะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากครับผม อ่า แข็งมาก โอ้โห สุดยอด แล้วก็มีปั๊มตา Ranger เอ้ย ตัว Raptor ตรงนี้นะครับผม อ่า ด้านข้างตรงนี้ครับ มีสติกเกอร์คำว่าอ่าตัว Raptor นะไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ทั้งโคมเลยนะครับผม แล้วก็มี blind spot ด้านข้างด้วย เป็นเซ็นเซอร์ blind spot ตรงนี้ครับนะตัวเซ็นเซอร์รอบคันด้านหลังก็มีเป็นกล้องสามร้อยหกสิบกล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเอง อ่า แล้วก็ตัวลากจูง ตัวนี้มีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นี่แข็งแรงมากๆ เอาไปลุยออกทริป เอาไปลุยป่าลาก winch เงี้ยครับ สบายไม่ต้องไปต่อเติมเพิ่ม นี่ด้านหลัง ตัวนี้เบามากครับผม ตัวนี้มีฝาท้ายผ่อนแรงของเจ้าตัว Raptor นะครับผม นี่ ตรงนี้นะครับฝาท้ายผ่อนแรง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปลั๊กไฟ นี่ power outlet นะครับผม แล้วก็ปลั๊กไฟ นี่มีมาให้ครับ นี่ แล้วผมก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งข้างหลัง นี่ตรงนี้นะครับ เวลาเราล็อกรถ ตัวฝาท้ายตรงนี้ก็ล็อกด้วยนะครับ เราไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้ ถ้าเราล็อกรถอยู่นะตรงนี้เป็นข้อดีมากๆเลย ถ้าเราติดตัว roller shutter ด้านหลัง คนก็ไม่สามารถเอาของภายหลังรถของท่านไปได้แล้ว เราไปสรุปกันเลยด้านหน้าครับ สรุปกันเลยนะครับ ตัวนี้ตัว Raptor สองจุดศูนย์ ในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้เครื่องดีเซลนะครับผม สองจุดศูนย์ โบ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับผม เจ้าตัว สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ ก็สามารถโทรมาหาแมนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า สอง หก นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ถ้าถึง หนึ่งพัน ไลค์เมื่อไหร่ เดี๋ยวแมนแจกเสื้อแน่นอนครับ สวัสดีครับ